สวัสดีครับแฟนผีทุกท่าน เมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นยุคใหม่ หลังปลดรูเบน อโมริมออกไป โดยมีดาร์เรน เฟล็ทเชอร์คุมทัพชั่วคราว เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ทีมที่หาชัยชนะไม่เจอมา 11 นัดติด แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นหนังเรื่องเดิมครับ คือนำแล้วรักษาไม่ได้ เริ่มเกมมาไม่นานยูไนเต็ดซวยซ้ำซ้อนครับ เมื่อบาเชียฮัมฟรีสเปิดบอลเข้ามาแล้วไปฉลับขาของไอเดนเฮเวนบอลเปลี่ยนทางย้อยเข้าประตูไปเฉยเลย เบิร์นลี่นำก่อน 1-0 หลังจากนั้นยูไนเต็ดบุกแหลกครับ ลิซานโดร มาร์ติเนส ส่งบอลเข้าตะข่ายได้แล้ว แต่ VAR ริบคืน เพราะมีการฟาวล์คายวอลเกอร์ในจังหวะก่อนหน้าทำเอาเฟลตเชอร์หัวเสียสุดๆ ที่ข้างสนาม เข้าสู่ครึ่งหลัง ดูเหมือนฟอร์มเก่งจะกลับมาครับ เบนจามิน เชสโกกองหน้าที่อโมริมเคยปั้นไม่ขึ้น กลับมาฉายแสงในเกมนี้ เขาเหมาคนเดียว 2 ประตูรวด จากการจ่ายของบรูโน่และแพทริก ดอกู พลิกให้ปีศาจแดงนำ2-1 จังหวะนี้แฟนบอลในสนามเฮลั่น คิดว่า 3 แต้มอยู่ในมือแน่นอน แต่แล้วผีก็คือผีครับ กองหลังปล่อยให้เจดอน แอนโทนีตัวสำรองของเบิร์นลี่มีพื้นที่ปั่นโค้งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม สกอร์กลับมาเท่ากัน 2-2 ช่วงท้ายเกมเราเห็นดาวรุ่งอย่างเชลาซี่ ลงมาแผลงฤทธิ์กรืบยิงประตูชัยได้ แต่ดันพุ่งชนคานสนั่น จบเกมแบ่งกันไปทีมละแต้มครับ ผลเสมอเกมนี้ทำให้ยูไนเต็ดเก็บได้เพียง 4 แต้มจาก 6 นัดหลังสุด โอกาสลุ้น top 4 เลือนลางลงไปทุกที ส่วนเบิร์นลี่ก็ทำสถิติไม่ชนะใครยาวนานถึง 12 นัด ตารางคะแนนล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 21 นัด มี 32 คะแนน อยู่อันดับที่ 7 ส่วนเบิร์นลี่แข่ง 21 นัด มี 13 คะแนน อยู่อันดับที่ 19 ส่วนผลคู่อื่นๆ เมื่อคืนนี้มีดังนี้ครับ บอร์นมัธชนะสเปอร์ 3-2 เบรนท์ฟอร์ดชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 แอสตันวิลล่าแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 วูฟแฮมตันแพ้ฟูแล่ม 1-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอไบรตัน 1-1 นิวคาสเซิลชนะลีดส์ยูไนเต็ด 4-3 ครับ สุดท้ายนี้แฟนผีคิดเห็นยังไงกับการคุมทีมนัดแรกของเฟลตเชอร์และฟอร์มของเชสโกคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ติดตามข่าวแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ